เรามาพบกันอีกแล้วค่ะ ขอแนะนำบ้านนอกโครงการคุณภาพหลังนี้ ที่คุ้มค่าคุ้มราคา ทั้งทำเลที่ตั้งทำให้คุณสามารถเดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายค่ะ บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน มีพื้นที่เริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา มีสนามหญ้ากว้างรอบตัวบ้าน พาไปชมในตัวบ้านกันค่ะ ภายในบ้านมีพื้นที่กว้างมาก ห้องโถงตกแต่งแบบฝ้าหลุมซ่อนไฟ แอล อี ดี ดูสวยงามทันสมัย บ้านหลังนี้ถูกจัดสรรพื้นที่ใช้สอยอย่างลงตัวที่ให้พื้นที่มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรเลยนะคะ บ้านตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สามารถเดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย ใกล้เทศบาลสันปูเลย ใกล้แยกแม่กวง และใกล้เมตามอลล์ เขาใช้วัสดุคุณภาพดีเกรด เอ แถมยังปูด้วยกระเบื้องเกรนิโตแผ่นใหญ่ทั้งหลังเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ รีบติดต่อเรามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ